การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมกับสุภาพโอสถ โดยคุณพิษณุแดงประเสริฐเภสัชกรแพทย์แผนไทย
สวัสดีค่ะคุณพิษณุค่ะ
สวัสดีครับ
แหมการดูแลสุขภาพเมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วเนาะคือปล่อยให้ป่วยมันไม่ได้เนาะมีแนวคิดมีหลักการอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคนที่อยากจะใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ
ครับคือสุภาพโอสถอยู่คู่ไทยมา 73 ปีนะครับเราจะเห็นว่าพัฒนาการของยาตลอดมาเนี่ยมันจะเป็นการรักษาแพทย์แผนโบราณก็คือแพทย์แผนไทยแผนจีนบ้างซึ่งจะเป็นแพทย์องค์รวม นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับซึ่งมีการใช้แพร่หลายมาในยุค 40-50 ปีซึ่งการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับอยู่ดีเราบอกว่าเอ๊ะรู้สึกไม่ดีเลยกินอาหารไม่ดีไปหาหมอหมอก็บอกว่าเธอไม่เป็นไรกลับบ้านนะครับซึ่งเวลาไปหาหมอเนี่ยคือแพทย์แผนปัจจุบันจะรอให้ป่วยแล้ว นะครับค่อยไปหาคุณหมอพอหาคุณหมอเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าเป็นอะไร เป็นหวัดกินยาแก้หวัดน้ำมูกไหลยาลดน้ำมูกไอยาแก้ไอเจ็บคอยาแก้อักเสบซึ่งปัญหาปัจจุบันที่เป็นปัญหาหลักของผู้สูงอายุคือโรคเรื้อรังครับไม่ติดต่อก็คือ NCD นะครับหนึ่งมันไม่ได้ติดจากใครมานะครับเราเป็นของเราเองนะครับจากพฤติกรรมสอง เป็นโรคเรื้อรังครับพอเป็นแล้วก็จะเป็นเรื่อยๆอย่างเช่นโรคที่เป็น10อันดับการเสียชีวิตของคนไทยเลยนะครับ ก็คือโรคเบาหวานความดันไขมันสูงโรคตับโรคไตอัลไซเมอร์นะครับซึ่งโรคพวกนี้ครับพอแพทย์แผนปัจจุบันก็จะบอกว่ารักษาตามอาการไขมันสูงใช่ไหมกินยาลดไขมันความดันสูงกินยาลดความดัน น้ำตาลสูงกินยาลดน้ำตาลกินยาขยายหลอดเลือดละลายลิ่มเลือดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นองค์ความรู้และวิธีการปฏิบัติปกติของแพทย์ปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นการรักษาตามสาเหตุซึ่งสำคัญและจำเป็นนะครับ แต่แพทย์แผนโบราณหรือแพทย์ฮอลิสติกนะครับโดยเฉพาะของผมที่ศึกษาแพทย์แผนไทย จะถามถึงต้นเหตุมาก่อนเลยว่าทำไมถึงป่วยเกิดจากอะไรพฤติกรรมการกินถ้าแผนไทยก็ดินน้ำลมไฟหย่อนกำเริบพิการนะครับแต่ถ้าอธิบายง่ายคือกินอาหารถูกต้องหรือเปล่าการนอนหลับถูกต้องหรือเปล่าการออกกำลังกายถูกต้องหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมของคุณมีสารเคมีหรือเปล่าเพราะนั้นนะครับ ปัจจุบันก็จะแพทย์แผนปัจจุบันก็คือจะดูตามอาการดูตามปลายเหตุแพทย์แผนโบราณก็คือดูตามต้นเหตุซึ่งผมคิดว่าการปรับ จากต้นเหตุ คือเป็นแกนหลักในการดูแลสุขภาพให้ยั่งยืนก็เรียกว่าเป็นการดูแลเชิงป้องกันหรือว่า preventive ครับ เพราะนั้นสุภาพโอสถเราจะบอกตลอดว่า โรคเรื้อรังไม่ติดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เอาเข้าปากเนี่ยครับของหวานจัดเป็นเบาหวานรู้อยู่แล้วมันจัดไขมันสูงเค็มจัดโรคตับโรคไตกินอาหารแปรรูปครับที่มีสารเคมีที่ร่างกายไม่รู้จัก
ค่ะ
นะครับร่างกายกำจัดไม่ได้ก็จะเป็นโรคต่างๆไม่ว่าโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิโรคเรื้อรังทั้งหลายนะครับซึ่ง
ค่ะ
ไอตัวอาหารแปรรูปเนี่ยแหละครับคือเนื่องจากผมจบไบโอเทคด้วยนะครับ
อ่า
เทคโนโลยีชีวภาพอะครับ เรียนในการทำอาหารแปรรูปเนี่ยครับพี่มันก็จะใส่สารแต่งสีสารแต่งกลิ่นสารแต่งรสสารเพิ่มความหวานสารให้ความหนืดนะครับ
ค่ะ
น้ำมันผ่านกระบวนการนะครับซึ่งของแปรรูปพวกนี้ครับร่างกายเราไม่รู้จัก นะครับ
ค่ะ
วิวัฒนาการของมนุษย์เป็นแสนแสนปีเนี่ยแต่เราอ่ะเพิ่งมากินอาหารแปรรูปหลังยุคสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าสงครามโลกกำเนิดอาหารกระป๋องนะครับ และอาหาร
อ่า
frozen เนี่ยก็เพิ่งกำเนิดมา 30-40 ปีนี่เองไม่เกินร่างกายกำจัดไม่เป็นครับ เพราะนั้นมัน
อืม
เราก็เลยสุภาพโอสถก็เลยพยายามให้ผลิตภัณฑ์นะครับที่มาจากธรรมชาติด้วยหลักการของธรรมชาติบำบัดแล้วก็ให้ความรู้ครับที่ผมจะบอกตลอดว่าเอ้ยมันเกิดจากพฤติกรรม เพราะนั้นน่ะพอทานอาหารเสริมแล้วทานยาแล้วยาคุณหมอก็ต้องทานนะครับที่คุณหมอให้ ครับ
ค่ะ
ก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ที่พี่รู้คือบอกว่าสุภาพโอสถ70 ปีนี่หลายคนก็บอกว่าคุณพิษณุคือโตมากับร้านขายยาตั้งแต่อยู่หัวลำโพงเลยจนกระทั่งวันนี้มาดูแลธุรกิจเองแบบนี้นะคะแต่ว่าคนน่ะมักจะคิดว่าเออสุภาพโอสถเหรอน้ำมันงาน้ำมันรำข้าวคือออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุคือรอจนกระทั่งไปปลายแล้วนะแต่ว่าวันนี้ คุณพิษณุบอกว่าไม่ใช่ต้องเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพในเชิงป้องกันอยากให้ขยายความนิดนึงว่าจะป้องกันอย่างไรก่อนที่จะเป็นหัวใจความดันเบาหวานตามมา
ครับวัยที่จะเริ่มมีปัญหานะครับสมัยก่อนเขาบอกว่าคุณหมอนะครับผมคุยคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าเวลาคุณหมอตรวจเนี่ยเจอน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงนะครับความดันเลือดสูงเนี่ย สมัยก่อนจะเจออายุ40ขึ้นมานะครับถ้าต่ำกว่า40เนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าเกิดจากอะไรแต่ปัจจุบันครับ30กว่าๆก็เริ่มเจอแล้ว สังเกตนะครับเขาแนะนำว่าอายุ30ต้นๆให้เริ่มตรวจเลือดตรวจร่างกายนะครับปัจจุบันเริ่มเจอคนที่มีเบาหวานความดันไขมันสูงตั้งแต่อายุ20กว่าๆแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาร่างกายเนี่ยไม่ใช่รอให้ป่วยก่อนนะครับเราต้องเริ่มดูแลร่างกายเลยทำไมถึงคนที่20กว่า30กว่าเริ่มเป็น โรคเรื้อรังพวกนี้เพราะว่าเขาอาจจะทานอาหารแปรรูปอาจจะมีพฤติกรรมการทำงานที่ออฟฟิศ อาจจะมีพฤติกรรมการเล่นมือถือทำให้นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆก็จะทำให้คนเป็นโรค NCD นะครับอายุน้อยลงเรื่อยๆทางข้อมูลนะครับโรค
ค่ะ
NCD ก็คือโรคที่เกี่ยวพวกหลอดเลือดแข็งตัวเบาหวานความดันนะครับผมเรียกว่าเป็นโรคหลอดเลือดอักเสบหรือหลอดเลือดแข็งตัวละกัน นะครับ
อ๋อ
ทางสมาคมโรคหัวใจอเมริกาครับไปตรวจสอบมาทดสอบ นะครับว่า อายุเท่าไหร่ที่จะเริ่มมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแข็งตัว นะครับนักวิจัยก็คาดว่าน่าจะเจอประมาณ30ต้นๆปรากฏว่าเด็กอายุ7ขวบถึง10ขวบก็เริ่มมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแข็งตัวอ่อนๆนะครับ ครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลย ไปหาดูว่าทำไมเด็กถึงเริ่มเป็นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเด็กอเมริกากิน junk food ตั้งแต่เด็ก นะครับเด็กอาจจะกินอาหารบดที่เป็นอาหารกระป๋องอาหารใส่ถุงเพาส์นะครับซึ่งมันมีการแปรรูปเพราะนั้นก็จะเริ่มเกิดปัญหาเพราะนั้นไม่ใช่รอป่วยรอสูงอายุแล้วค่อยดูแลร่างกายอยากให้ดูแลร่างกายตั้งแต่วันนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่ง NCD เนี่ยเราคือหลายคนที่ศึกษาเรื่องสุขภาพคุณวิษณุเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นโรคเรื้อรังคือติดต่อไม่ติดต่อไปถึงใครแต่ว่าเป็นโรคที่เราทำตัวเองคือเรื่องที่เราอาจจะไม่ดูแลสุขภาพเพียงพอเนี่ยนะคะแล้วก็นำไปสู่โอ้โหหลายคนก็เห็นนะว่าเป็นถ้ามันไปไกลถึงหลอดเลือดสมองเนี่ย
ครับ
แหมนอนติดเตียงไปนู่นไปนี่นะทีนี้มาขยายชัดนิดหนึ่งว่า ในฐานะที่คุณวิษณุก็จบทางไบโอเทคมา แล้วคือกินข้าวอย่างเดียวครบ5หมู่อย่างเดียวพอไหมหรือว่าต้องเลิกหมดอาหารแบบ frozen food ไม่ต้องกินเลยเหรออาหารแบบ processed food ไม่ห้ามกินเลยหรือเปล่า
อาหาร5หมู่จำเป็นต้องกินให้ครบตามสัดส่วนที่เหมาะสมทุกหมู่มีประโยชน์นะครับไขมันก็มีประโยชน์เป็นส่วนประกอบของสมองเป็นส่วนประกอบของระบบประสาทระบบฮอร์โมนนะครับไฟเบอร์ผักจำเป็นอยู่แล้ววิตามินจำเป็นอยู่แล้วคาร์โบไฮเดรตโปรตีนจำเป็นอยู่แล้วแต่ปัญหาหลักที่สุดนะครับก็คืออาหาร
ค่ะ
high processed food ก็คืออาหารแปรรูปผมเล่าให้ยกตัวอย่างง่ายๆครับอาหารที่เราหยิบขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรนะครับครีมเทียมบ้างขนมนมเนยเบเกอรี่นะครับขนมถุง
ของชอบ
มันแปรรูปจนเราไม่รู้เลยว่าคืออะไรอันเนี้ยพยายามตัดออกหรือทานให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับอีกอันนึงก็คืออาหารที่มันจะพอดูออกอาหารกลุ่มแปรรูปอื่นไอ้พวกที่ high process นะครับอย่างเช่นพวกไส้กรอกนับด้วยลูกชิ้นนับด้วยกุนเชียงนับด้วยนะครับซึ่ง
แฮม
WHO บอกว่าอาหารแปรรูปไส้กรอกลูกชิ้นกุนเชียงแฮมมีสารก่อมะเร็งมากกว่าบุหรี่นะอันนี้ผมเล่าพักเอาไว้ทีนี้อาหารที่เราเห็นว่าเป็นผักเป็นข้าวเป็นเนื้อ
ค่ะ อ่า
ทานได้ครบ5หมู่แต่ทีนี้อยากให้เลือกครับอย่างเช่น การผัดกับข้าวการหมักเนื้อก็ใส่ผงชูรสให้น้อยๆหน่อยใส่ผงหมักเนื้อให้น้อยๆหน่อยนะครับการทานข้าวเราไปทานข้าวกล้องได้ไหมเพราะว่าอย่างนี้ครับคนจะเข้าใจว่าเราทานข้าวมาเป็นร้อยๆปีแล้วทำไมไม่มีปัญหา
อ๋อ อ่า
จริงๆคนสมัยก่อนนะครับคนโบราณทานข้าวไม่ป่วยครับ
ค่ะ
แต่หลังจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมีโรงสีข้าวอัตโนมัติคนเริ่มกินข้าวขาว
ค่ะ ต้องสี
คนเริ่มป่วยเป็นเบาหวานเยอะขึ้นครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะบอกทุกครั้งทุกที่เลยว่า
ค่ะ
แนะนำให้กินข้าวกล้อง แทนข้าวขาวการกินข้าวขาวข้าวขัดขาวนะครับทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วมาก ข้าวเหนียวจะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วกว่าข้าวเจ้าอาหารเส้นจะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วข้าวเหนียวและน้ำตาลของหวานน้ำตาลทุกประเภทน้ำตาลขัดขาวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
ทำให้น้ำตาลขึ้นสูงเร็วมากและเมื่อน้ำตาลขึ้นสูงเร็วก็เป็นภาระของตับอ่อนในการหลั่งอินซูลินทำให้น้ำตาลตกเขาเรียกว่า sugar spike ครับที่ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็มีความเสี่ยงทำให้เกิดเป็นเบาหวานได้เพราะว่าคือถ้าน้ำตาลขึ้นลงวันละหลายๆรอบเรากินแต่น้ำหวานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ไม่ตับอ่อนพังก็เซลล์ดื้ออินซูลินนั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพฤติกรรมอย่างนี้ตั้งแต่เด็กที่น่ากลัวมากเด็กๆกินน้ำหวาน
ค่ะ
ครับ แล้ววัยทำงานเนี่ยแหละครับเดี๋ยวกินน้ำหวานกินน้ำหวานเสร็จปุ๊บโอ้เมาน้ำตาลเมาน้ำตาลเสร็จปุ๊บอินซูลินรีบหลั่งน้ำตาลตกเอามือสั่นอีกแล้วอยากกินของหวานอีกแล้ว
ค่ะ อา
ก็หยิบมือถือสั่งชานมมากินต่อที่ออฟฟิศ
ค่ะ
ครับบ่ายสองมือก็สั่นละพอกินชานมอัดน้ำหวานไปเสร็จปุ๊บน้ำตาลขึ้นง่วงนอนครับบ่ายสี่น้ำตาลตกกินน้ำหวานอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เคยไปอย่างเช่นโรงอาหารในโรงเรียนเนี่ยน้ำตาลนี่เขาไม่ได้แบบให้เหยาะๆนะเขามาเป็นชามแล้วเด็กก็จ้วงกันไปติดหวานแต่เด็กเลยทีนี้เกริ่นเหลือเวลาอีกจำกัดแล้วแต่ว่าเราเกริ่นนิดนึงนะคะว่าในเมื่อสุภาพโอสถนี่ก็เรารู้ว่าเรื่องของสมุนไพรเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยจำเป็นไหมต้องเลือกต้องกินเพิ่มไปนะคะ
อาหารเสริมตามชื่อครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเสริมในเมื่ออาหารที่เราอาจจะทานไม่ครบนะครับถ้าทานอาหารครบดีอยู่แล้วออกกำลังกายสุภาพโอสถก็ไม่ได้แนะนำให้ทานอาหารเสริมทุกคนนะครับแต่คนที่ชอบทานอาหารที่ไม่ครบหมู่นะครับไม่สามารถทานอาหารจากธรรมชาติได้นะครับข้าวกล้องก็ไม่ทานผมก็เลยเอาน้ำมันรำข้าวมาให้ธัญพืชก็ไม่ทานก็หา
อืม
น้ำมันงาดำมาให้นะครับคนที่
ค่ะ
ทานแต่พวกจังฟู้ดไขมันแปรรูปน้ำมันแปรรูปแล้วก็จะมีน้ำมันหลายชนิดก็คือเอาไขมันดีไล่ไขมันเลวคนที่ขาดวิตามินกินวิตามินขาดผักกินผักขาดโปรตีนเรามีสไปรูลิน่าสุภาพโอสถพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมาให้แต่พอดีตัวที่ตอบโจทย์และเป็นตัวที่ขายดีอะครับคือน้ำมันงาดำรำข้าวในอัตราส่วน 5:1นะครับเพราะว่าเรา5:1
อ่า อืมอืมค่ะ ค่ะ ทำมานานค่ะ
คือเทียบเท่ากับข้าวกล้อง จานหนึ่งโรยงาดำหลักการแค่นี้ครับเราสกัดน้ำมันออกมาให้กินของธรรมชาติเนี่ยแหละครับดีที่สุดแล้ว
อ๋อ อ่าค่ะ แหมวันนี้ก็เวลานี้อาทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะ คือวันนี้เราเกริ่นแล้วแหละว่าสุขภาพในเชิงป้องกันเนี่ยจำเป็นมันเหมาะกับใครบ้างคะเวลาสั้นๆตอนนี้
บอกทุกเพศทุกวัยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่หายาวิเศษไม่ใช่หาอาหารเสริมที่มีปาฏิหาริย์อะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเกิดมาเป็นวัยเด็กวัยหนุ่มวัยกลางคนเดี๋ยวก็จะแก่แก่แล้วก็เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นทุกวัยเนี่ยสามารถหาความรู้ในการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับตัวเองตามแต่ละวัยผู้ใหญ่อายุ70จะไปวิ่งเหมือนเด็กหนุ่มเด็กสาวก็เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นผมสุภาพโอสถอยากให้เริ่มจากการหาความรู้เราเลยทำเป็นตอนสารคดีหลายๆตอนทำเป็นความรู้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังค่อยๆเสริมความรู้ให้แล้วก็ท่านก็อาจจะไปหาความรู้เองเสริมมาได้แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้มีประวัติมาอย่างยาวนานมาดูแลร่างกายครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะคงได้คุยกันอีกหลายครั้งแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณพิษณุ แดงประเสริฐนะคะเภสัชกรแพทย์แผนไทยสวัสดีค่ะคุณพิษณุ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
นี่แหละเราก็อยากจะเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนี่แหละค่ะ
การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมกับสุภาพโอสถ โดยคุณพิษณุแดงประเสริฐเภสัชกรแพทย์แผนไทย